พยายามตั้งสติให้ชัดขึ้น อารมณ์เราแตกพล่านไปหลายๆมุมมองหลายๆความคิด มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ประจำ ที่พระต้องให้สติอยู่บ่อยๆ เผลอไหลเผลอไหลอยู่ประจำอยู่แล้ว เราเลยพยายามตั้งสติ มันพาไปติดลบความคิดอยู่ประจำ แห่ลบจะมากกว่าแห่บวกในมุมมองของความคิด เราเลยต้องพยายาม ตั้งสติเป็นกลางเข้าไว้ นี่ก็เลยเราก็เลยรวบรวม power ก็คือกำลังที่เราปฏิบัติมาเรื่อยๆ เป็นวันเป็นเดือนเป็นปี ให้มันได้สภาวะของการรวมเป็นศูนย์กลางไงที่ว่ารวมความรู้สึกทั้งหมด ที่เรามีอำนาจของกำลังของจิต ที่เคยสะสมสติสติสติมาเท่าไหร่แล้ว ให้มีสติที่แห่งความเป็น จิตที่ชัดขึ้นในลักษณะการละวางตัวตนเนี่ยนะให้รวมกัน เป็นหนึ่งเดียว ก็คือเอกะ ความเป็นหนึ่งเดียวที่เราพยายามรวมความรู้สึกทั้งหมดที่เรากำลังทำมาในบุญบารมีนี้ เป็นตัวรองรับ และก็ยกระดับรวมมาเข้าสู่ศูนย์กลาง แห่งความว่าความปกติแห่งจิตที่นิ่งว่าง สู่ใจกลางลึกดิ่งเข้าสู่ภายใน อำนาจแห่งบารมีที่เราเคยสะสมกันมาเป็นภพเป็นชาติหลายภพหลายชาติ เราก็เลยตั้งกำลังเนี่ย รวบรวมกันมา จนถึงนาทีนี้ ชีวิตของคนเรา ถ้าดูง่ายๆเหมือนกับเราเริ่มเข้าวัดเริ่มปฏิบัติเป็น ตั้งแต่เมื่อไหร่ กี่วันกี่เดือนกี่ปีในแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน แล้วก็อดีตหลายภพหลายชาติที่เราเคยเริ่มต้นกันมาแล้วกี่ภพกี่ชาติที่เราเดินกันมา กว่าจะถึงเป้าหมายสุดท้ายของการอวสานแห่งจิต ก็คือสุญญตาที่จิตจะได้ เพราะฉะนั้นบุญทั้งบุญทั้งบารมีที่เราสะสมกันมาหลายภพหลายชาติที่ก็มีการอธิษฐานว่าเลยว่าบอกว่าบุญกุศลบารมีสิ่งใดที่สร้างสมกันมาหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกาล แต่ยังไม่ถึงจุดอวสานแห่งจิตทีเดียวเพราะเรายังมกบนหรือบารมียังไม่เต็มเปี่ยม จนมาถึงณนาทีนี้ที่กำลังสะสมเพิ่มปริมาณของบารมีนี้ เข้าเป็นปริมาณที่เพิ่มเข้าไปอีก จากอดีตที่ทำมาได้สักเท่าไหร่ กว่ามันจะบริบูรณ์เต็มเปี่ยมได้เห็นไหมบางทีก็ได้มาสักเท่าไหร่ หักลบไปเท่าไหร่ให้กับกรรม และเบ็ดเสร็จส่วนที่ได้รับเพราะฉะนั้นจะได้สักเท่าไหร่แล้วก็ไปบวก ค่าสุทธิที่ได้จริงๆกว่าจะเต็มเปี่ยมเนี่ยคือใช้เวลา ที่บอกว่าระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คน ความยาวไกลเส้นทางที่เราเดินไกลกันมาเปรียบเหมือนม้าที่กำลังวิ่ง ม้าจะดีแค่ไหนมันดูที่การวิ่ง ได้นานในเส้นทางที่ยาวนานแค่ไหน ม้าดีต้องวิ่งทนวิ่งได้ไกลในเส้นทางที่ยาว เพราะฉะนั้นจิตเราเดินทางไกล มานานแล้ว ยิ่งกว่าม้าซะด้วยซ้ำ ที่กำลังวิ่งเส้นทางยาวๆที่เขาบอกว่า ม้าดีวิ่งไกล แต่จิตเรานี่เดินไกลมากมาย เดินทางมาไกลนานแสนนาน แต่มันไม่ได้เดินทางด้วยมัชฌิมาไงที่มันไกล มันเดินทางไกลด้วยวิถีของการได้เปลือกสังขาร ได้ความเป็นตัวตนได้อารมณ์ได้สิ่งครอบงำ ได้การยึดติดอะไรต่อมีอะไรเข้ามาในภาวะของจิต บางช่วงก็ได้เดินละวางบ้างขณะหนึ่งหนึ่งสั้นๆ ชาตินั้นได้นิดหนึ่งชาตินี้ได้นิดหนึ่งชาตินู้นได้หน่อยหนึ่งชาตินั้นได้มาก สักนิดอะไรแบบนี้ มันก็เลยสะสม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 จนถึงนาทีนี้ที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบันชาติ ที่บุญบารมีเราสะสมกันมาจนถึงการนี้ได้ กว่าความสมบูรณ์แบบไง กว่าความที่บุญบารมีจะงอกงามขึ้นมา เต็มขั้น ได้ระดับชั้น และก็ปริมาณ ที่สมบูรณ์ แต่ถ้าเราพยายามที่จะฉลาดสักนิด เราก็พยายามอย่าติดลบ ให้มันมากในลักษณะของการ เผลออารมณ์หรือใช้อารมณ์เปลือง จิตของเราจะได้สมบูรณ์มากเร็วขึ้นเหมือนหยดน้ำแต่ละหยด ที่หยดลงไปในภาชนะใหญ่ๆกว่าจะถึงหยดสุดท้ายแล้วมันล้นพอดี เนี่ยคือเวลา แต่ชีวิตคนเราเวลามันไม่แน่นอนไงว่า คนหนึ่งอายุสักเท่าไหร่ถึงจะจบ แต่ละคนก็จบสังขารก็ไม่เท่าเทียมกัน มันขึ้นอยู่กับ ชีวิตการสะสม คนใดที่มีชีวิตอายุสังขารอยู่ยาวนาน ถึงชราภาพ บอกให้รู้ว่าคนนั้นที่ไม่ไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเจริญเมตตาจิตมากๆสังขารมันก็เลยไม่ค่อยอดแอดเป็นอะไรต่อมีอะไรมา อายุเลยอยู่ยาวนาน ส่วนบางคนที่อยู่อายุสั้นๆเนี่ยให้สังเกตเลยคนที่อายุสั้นๆเนี่ยส่วนใหญ่ มักจะมาจากภาวะของการทำลายสังขารบุคคลอื่น การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมากมายจึงทำให้ชีวิตตัวเองต้องอายุสั้น อยู่ไม่นาน บางทีก็ จะจบชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อยๆก็ยังมี แต่บุญหน่อยหนึ่งที่ได้เกิดมาระยะหนึ่งเท่านั้น มันก็มีบุญไม่มากในสังขารของความเป็นตัวตนของความเป็นมนุษย์ มันก็เลยลงเอยคำว่ากรรมตัวเดียวเนี่ยกรรมเนี่ยแหละที่มีบทบาทเหมือนผู้กำกับให้เราเนี่ย คิดยังไงทำยังไงไปยังไงรับผลยังไง มันคือผู้กำกับคือกรรม แต่ก่อนที่จะมาเป็นผู้กำกับกรรมนี้ได้ก็คือตัวเราอีกแหละอารมณ์เราเนี่ยแหละไปสร้างผลงานแล้วไปกำกับ ให้กับตัวเองเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้น เพราะผลงานเราสร้างผู้กำกับ บทละครมาด้วยตัวเองโดยไม่รู้ตัวไง เราทำอะไรแต่ละวันเนี่ยก็คือเรากำลังสร้างผลงานกำกับตัวเองไปไปเข้าไปแล้ว แต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง เหมือนกับเราบางทีเราเผลอเผลอลืมลืมเนี่ยอารมณ์เราเกิดก็เรียกว่าอวิชชามันเกิดความรู้เท่าไม่ถึงการพาไป ทำให้อารมณ์เราเนี่ยไปสร้างการกำกับตัวตนของตัวเองมาในลักษณะของความเป็นกับดัก เหมือนกับเราสร้างกับดักมาขังตัวเองอย่างนั้นไงทั้งที่เราไม่ชอบกับดัก ไม่ชอบกักขังตัวเองให้ติดอยู่อย่างนั้นอย่างนี้อยู่ยาวนานแต่เราก็ไม่รู้ตัวไงเราก็ไปสร้างกับดักมากักขังตัวเองเข้าไว้ ในวิถี ที่ตัวเองจะต้องอยู่ในการรับผล ในกรรมในแก่แต่ละคดี นั้นๆ เมื่อเราเริ่มเข้าใจบ้างในบางบท ที่พระกำลังสอนเรื่องกรรมเรื่องการทำจิต พระนี้พระบอกว่าถ้าคนไม่มีกรรมเลยเนี่ย หลับตาทำสมาธิบวกกับบารมีที่สะสมมาพอประมาณเนี่ยมันจะสว่าง หลับปุ๊บสว่างเร็วเบาเร็วว่างเร็วอะไรเร็วเลยที่มันสว่างช้า เวทนาเยอะตัวตนมันเยอะสับสนเยอะสงสัยเยอะ อะไรแบบนี้ตัวกรรมตัวเดียวเนี่ยที่เข้าไปส่งผลทั้งนั้นเลย ทำให้ทำสมาธิยากอะไรแบบนี้ กรรมมันเป็นตัวควบคุมอารมณ์ อารมณ์เลยไปควบคุมจิต จิตก็เลยไปตามความรู้สึก ที่อารมณ์ปรุงให้ ผลงานที่ได้รับ ถ้าเราอยากจะให้พ่วงกับเราดี อารมณ์เราดีนะบทบาทเราดีเราก็จะเริ่มทำอาการดีตั้งแต่ณเวลานี้ เพราะฉะนั้นบารมีก็คือพ่วงกับฝ่ายขาวเหมือนกันนะฝ่ายกุศลฝ่ายความดีงาม ที่กำกับให้เรามานั่ง ขึ้นเขามานั่งสมาธิกำกับให้เรามาเดินจงกรมมาภาวนาอะไรแบบนี้คือกำกับไว้ ให้มันมาอยู่ดีเสียบ้างไงแบบนี้ เพื่อบทบาทเหล่านี้จะได้กำกับยาวต่อไปลักษณะที่ส่งผลกันไปเรื่อยๆในลักษณะสัญญาธรรม จากเดิมอดีตมันเป็นสัญญากรรมอยู่เยอะเหมือนกันในสัญญาของ ทั้งกุศลอกุศล ที่ต่อยอดกันมาเรื่อยๆ จนติดนิสัย ตามวิสัยของแต่ละคน ที่มีนิสัยติดตัวกันมาไม่เหมือนกัน บางทีเราไปหลงอยู่อารมณ์ ที่ไม่ดีมากๆอารมณ์ฝ่ายอกุศลมากๆอารมณ์ก็กำกับบทบาทตัวเองขึ้นมาในบทของกรรมเนี่ยทำให้เราก็ชอบ ไปในเรื่องลักษณะที่ ทำแล้วเสียหายเดือดร้อนมากมายอยู่บ่อยๆนานเข้านานเข้าไม่ค่อยรู้ตัว กว่าจะได้สติมาใหม่ เมื่อไหร่ที่ระลึก สติทำได้ ก็นั่งเศร้านั่งเสียใจในผลงานเก่าๆที่ทำไว้ ด้วยความเป็น ผู้ไม่เข้าใจในธรรม ที่สาธยายนั่นเอง เราเลยต้องมานั่งปลดกรรมออกไงปลดปล่อย อารมณ์สื่อนำแห่งกรรมทั้งหลาย ถ้าไม่มีอารมณ์สื่อนำจะไม่ใกล้เกิดไง คนเราจะเกิดด้วยอารมณ์ทั้งนั้นเป็นตัวสื่อแล้วนำไปกระทำ นำไปปรุงไปคิดให้เกิดเรื่องเกิดราวอะไรแบบนี้ ปะทะเหตุกันไม่หยุดในวันๆเรื่องราวเดินไม่จบไงพระไตรปิฎกในชีวิตคนเราเลยยาวไกล แค่เรื่องราวพุทธองค์ในพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ในตู้นั้น ที่เราเคยพบเห็นในวัดวาอาราม ยังสั้นกว่าชีวิตเรื่องราวของอารมณ์ของมนุษย์เรา ที่มากกว่าเป็นล้านล้านตู้ซะด้วยซ้ำ ที่ไปบอกว่า นั่งเขียนเรื่องราวตัวเองเขียนเท่าไหร่แผ่นกระดาษยาวสักรอบโลกนี้แล้วก็ยังไม่จบตัวตนสักที ที่ไปบอกว่าวันหนึ่ง เราสามารถสร้างภูมิเกิดได้ตั้งมากอยู่วันแค่วันเดียวเนี่ยเราสะสมภูมิเกิด เป็นอะไรต่อมีอะไรตั้งได้ตั้งเยอะแยะอยู่วันแค่วันเดียวเนี่ย แล้วเราอยู่ตั้งกี่วันอยู่เราจะได้สักกี่ หมื่นแสนภูมิ แวบอารมณ์อะไรเกิดขึ้นฝ่ายดีก็จัดภูมิให้ นึกคิดสิ่งใดกุศลก่อเกิดอานิสงส์สถานบุญ สถานความดีงามก็ตั้งภูมิไว้เลยไปตามลำดับภูมิ หมวดหมู่ของ การกระทำแห่งความดี ในการสถิตอยู่ในหัวข้อของภูมิทั้งหลายในทิพยสมบัติก็ตั้งภูมิกันไว้ในฝ่ายกุศลฝ่ายดีรับผลอย่างนั้นอย่างนั้น แต่พอช่วงใดที่อกุศลเกิดแรงๆก็ มันก็สร้างภูมิขึ้นมาใหม่อีกเพิ่มเติม เรื่องราวเลวร้าย และก็ละลายความเป็นตน ของมนุษย์ หลายลักษณะของชาติกำเนิด ในวิถีวิบาก ของความ เลวร้ายในอัตตาของความลุ่มหลง ก็คดีกรรมภูมิเหล่านั้นก็ละลาย ไปได้มากมายก่ายกองในอารมณ์แต่ละครั้งแต่ละคราวที่เกิดขึ้นในใจเรา ในดีในร้ายไง เพราะนั้นภูมิเลยเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมด วันต่อวันวันต่อวัน เมื่อไหร่ที่เราทำจิตว่างได้มันก็ลดภูมิมาแล้วในณเวลานั้น ชั่วโมงนั้นภูมิไม่มีภูมิเกิดก็คือชั่วโมงนั้นว่างจิตว่างก็เลยไม่มีภูมิอยู่อาศัย พอต่อจากสมาธิเอาภูมิเกิดอีกแล้ว ยึดติดตรงไหนอารมณ์เกิด อารมณ์อะไรเกิดชนิดใดภูมิเหล่านั้นก็แสดงผล ตามอารมณ์ความนึกคิดวิถีกรรมที่ยึดติดมาเป็นตัวตน เนี่ยที่ว่าลดภพลดชาติ นั่งลดภพลดชาติไง ลดเข้าไปก็คือการทำจิตให้ว่างไง ถ้าคิดภพเกิด ถ้าวางภพมันไม่มี ถ้าจับยึดภพก็เกิดอีกแล้วเห็นไหมเกิดไปเกิดมาเกิดมาเรื่อยๆแต่ไม่เป็นไรถ้าเรายังคิดกุศลอยู่มันก็ยังชักจูงในภูมิมนุษย์ ภูมิเทวดา ภูมิสวรรค์ต่างๆตามชั้นของจิตที่ทำได้ ในความดีงามแต่เมื่อไหร่ที่เราเป็นอกุศลปุ๊บภูมิร้ายๆผุดโผล่ตามลำดับ เลยไม่ต้องมานั่งเฉลี่ยว่าภูมิใดมากที่สุด ในภูมิกุศล หรือภูมิใดร้ายที่สุดก็จะเฉลี่ยตามการชดใช้และก็รับผลตามภูมินั้นขึ้นก่อนนะ หนักเบาแค่ไหนเอาสิ่ง ที่หนักนะที่มากที่สุดนะคือเป็นตัวกำหนด เล็กๆน้อยๆเฉลี่ยกันได้ ตามวิถีที่มนุษย์เรา แต่ที่บอกว่าถ้าเราปฏิบัติธรรมจิตนิ่งๆว่างๆเหมือนยางลบ ลบอารมณ์ลบความนึกคิด ลบออกให้หมด ภูมิมันก็ลดลงทันที ลองตั้งสติดูให้นิ่ง